ทำกับข้าวกินกันเพื่อนๆ กับข้าวทอดไข่เจียว มีข้าวเหนียว เราก็ทอดไข่เจียวกินกันแซ่บๆที่บ้านของเรานี่แหละค่ะ ชีวิตของแม่สมศรี วันนี้นะคะเราก็ยุ่งๆอยู่แต่ในครัว ไข่เจียว อันไหนเอ่ย อันไหนที่เราจะใช้ก่อน หัวยุ่งยุ่งไม่ไปไหนนะคะ พี่น้องขาไม่ไปไหนนะคะ อยู่ในครัวแบบนี้เลยนะคะ ทำไมรู้สึกว่ามันยุ่งขนาดนี้ ทำไมชีวิตค่อยมันยุ่งยากขนาดนี้หนอ ลูกก็จะเอาอย่าง พ่อใหญ่ก็จะเอาอย่าง อย่าให้ขึ้นนะ อยู่ด้วยกันมา เข้าปีที่สิบหก ถามว่าได้อะไรบ้าง ได้ได้หลายสิ่งหลายๆอย่าง แต่สิ่งแรกที่ไม่ได้ก็คือ ยังไม่เป็นอัลไซเมอร์ <laughs> ยังไม่เป็นโรคซึมเศร้า ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ดีแค่ไหนที่มาอยู่เมืองนอก แล้วไม่เป็นอัลไซเมอร์ ไม่เป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าเจออากาศที่นี่ไปบอกเลย ฝนตก ไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวัน หนาว หนาวไม่พอ ไม่มีแสงอาทิตย์ให้เราได้เจอ ไม่มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่มี ไก่ย่างหน้าปากซอย ไม่มีส้มตำหน้าปากซอย ถ้าใครติดแบบนั้น เพื่อนๆเอ้ย มาอยู่เมืองนอกอยู่ไม่ได้นะคะ ต้อง ต้องร้องขอชีวิต ต้องร้องขอกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทย มีหลายคนที่แม่สมศรีรู้จัก มาอยู่ใหม่ๆ ที่แรกก็คึกขนองนู่นนี่นั่น แต่พออยู่ไปนานๆอยู่ไม่ได้ อ้อนวอนผัว อ้อนวอนสามี ให้กลับไป ขายทุกอย่าง ให้กลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย วันนี้พูดเลย มี ไม่ใช่ว่าไม่มี สามีขายทุกอย่าง ขายรถขายบ้าน และออกจากงานก็คือเกษียณ อ่า รีไทร์ เกษียณอายุก่อนงาน อายุงานยังไม่ครบ แต่เกษียณออกมาก็จะได้เงินสักหน่อย พี่น้องหั่นหอม เราก็พูดไปด้วย แล้วก็ เราก็จะร้องไห้เพราะว่าหอมเข้าตาเรา อ่า ไปใช้ชีวิตที่เมืองไทย มีลูกด้วยกันสองคน อ่า พี่น้อง ไม่ไหวแล้ว ไม่ว่าหญิงว่าชายอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านไทย เท่าบ้านเรา นั่นแหละค่ะ ผู้ชายก็ยอม ยอมขายทุกอย่าง พอได้เงินเสร็จก็หอบลูกหอบเมีย เมียซึ่งมาอังกฤษสองสามครั้ง ครั้งสุดท้ายก็เอาลูกมาด้วยสองคน เอามาเข้าโรงเรียนที่นี่ อยู่ไม่ถึง อยู่ไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำ ตัดสินใจกลับไปอยู่ที่เมืองไทย อ่า ผู้ชายก็รักผู้หญิงมาก เพราะว่าเป็นแม่ของลูก มีลูกด้วยกันอยู่สองคน ก็ยอมเชื่อ ก็เชื่อผู้หญิง ก็ขายสมบัติที่นี่ กลับไปสร้างบ้านซื้อรถ ลูกก็เข้าโรงเรียนดีๆที่เมืองไทย มีหน้ามีตาที่เมืองไทย พออยู่กันไม่ถึงสามหรือสี่ปีให้หลังได้ยินข่าวว่าผู้ชายถูกไล่กลับมาที่อังกฤษ เอาเราก็ฟังข่าวมาอีกที ทำไมถึงไล่กลับมา ผู้หญิงเบื่อแล้ว ผู้หญิงเบื่อผู้ชายคนนี้แล้ว ขอมีคนใหม่ แล้วผู้ชายก็กลับมา ผู้ชายก็กลับมาที่นี่ โดยที่ โดยที่ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีอะไรเหลือเลยที่นี่ เพราะว่าได้ขายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว Put the food over there. I warm the up put in the bowl of you want. นี่แหละ ชีวิตแม่สมศรี
Eh?
คุยถึงไหนแล้วพี่น้อง กำลังจะทอดไข่ Open it, you will see put in the bowl. If you want to fry egg and ข้าวเหนียว you have to wait. Put it in the bowl. Open.
Open it.
Yes, open. นั่นแหละพี่น้องขาอ่า พอกลับมาที่นี่ก็ไปอาศัยบ้านเพื่อน อยู่
I know Reese is saying he was.
เพราะว่า Spread it out. อ่า put it on the bowl what you want. เพราะว่าไม่มีบ้านอยู่ ก็เลยได้รู้ข่าวว่าเมียมีผู้ชายคนใหม่ แล้วก็ไล่ไล่แฟน ไล่พ่อของลูกออกจากบ้าน เพราะว่าผู้หญิงได้ครบทุกอย่างแล้ว ได้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้หญิงมี บ้านบ้านก็เป็นชื่อผู้หญิง รถก็เป็นชื่อผู้หญิง เงินก็อยู่ในบัญชีชื่อผู้หญิง เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่รักกัน ผู้ชายคืออะไรก็ให้เมียดูแลหมด ตามใจเมีย เมียพูดยังไง ก็โอเคทุกอย่าง พอออกมาก็ออกมาแต่ตัว เราได้ยินข่าวเราก็ตกใจนี่แหละ การที่เราจะมาอยู่เมืองนอกนะคะเพื่อนๆ บอกเลยว่า คุณไม่เป็นโรคซึมเศร้า คุณไม่ติดเหล้า คุณไม่ติดเพื่อน คุณไม่ติดการพนัน ถือว่าดีที่สุด แม่สมศรีเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน มาอยู่เมืองนอก ถ้าเอาแต่ลูกเอาแต่ผัว เราเข้าใจ เพราะเราก็ใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ก่อน ยอมเรายอมรับว่าเราติดเพื่อน คือเราจะต้องไปหาเพื่อนทุกอาทิตย์ คือเราจะต้องไปสังสรรค์กัน แต่พอนานวันเข้า เรารู้เรารู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตชีวิตที่เป็นอยู่แบบนี้ที่เราใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่ใน อ่าไลฟ์สไตล์ของเรา เราไม่เราไม่มีความสุขจริง ๆ ที่เราต้องออกมาตีสองหน้า ตีสองหน้า เขาอยู่กับเราเขาก็พูดเรื่องคนนั้นให้ให้เราฟัง แต่เมื่อเขาไปอยู่กับคนนั้น แล้วมีเหรอว่าเขาจะไม่พูดเรื่องเรา ให้คนนั้นฟังมันมีค่ะ พี่น้องมันมีนี่แหละค่ะ ไทย ไทยหลอกฝรั่ง ฝรั่งหลอกไทยก็ไม่เจ็บเท่าไทยหลอกไทยพี่น้องคะไทยหลอกไทยไทยจกตาไทยนี่แหละ เจ็บที่สุด เจอมาแล้ว เจอมาแล้วเลยเว้าได้ พี่น้องคันเอาบ่ดันเอาใส่ถ้วย นี่ ทอดไข่ เอาทอดไข่บ่กับไข่เหนียว no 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 all that เอาใส่ถ้วย no all that for you ลูกชาย ลูกสาวพ่อใหญ่วนอยู่ในครัวนี่แหละอยากหิวพี่น้องคะนั่นแหละพี่น้องถึงไล่ถึงได้ เราต้องพูดได้ เพราะว่าเราอยู่มาแม่สมศรีอยู่ที่นี่มาสิบเข้าปีที่สิบหกถามว่าสิบหกปีของเราที่เราอยู่ที่นี่ เราได้อะไรบ้าง เราก็ได้หลาย ๆ อย่าง เราก็เจ็บปวดหลาย ๆ อย่าง เสียน้ำตาก็เสียมาแล้ว เสียความรู้สึก นี่แหละก็เสียมาแล้ว ทุกวันนี้อยู่แต่กับลูกอยู่แต่กับผัว ออกมาอยู่คนเดียวไม่คบใคร เพื่อนเจอเก่าเพื่อนเก่าๆที่เคยสนิทเจอบ้างตามงานวัด ตามช้อปปิ้งตามงานต่างๆ เราก็ทักแต่ให้ไปสนิทเหมือนเดิมไหม เราไม่ไปเราไม่ทำแบบนั้น อ่า เรื่องซุบซิบนินทา มันมีอยู่แล้ว เราจะเอาภาษาอะไรแค่ คนหัวดำกินแล้วก็ขี้ใช่ไหม นั่นแหละ พี่น้อง ขนาดพระเจ้ายังถูกนินทานับภาษาอะไรกับคนหัวดำๆอย่างเรา อยู่ที่ไหนถ้าเราสุขใจ บอกเลยว่าไม่ทุกวันนี้ ใช้ชีวิตใช้ใช้ไปเลยค่ะ แต่ละปีแต่ละวันแต่ละเดือนผ่านไปเร็วมาก ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขสนับสนุน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านใช้ไปเลยนะคะ ชีวิตเป็นของเรา เราเราไม่ต้องไปสนคำคนให้มากนัก แคร์คำคนอื่นมากเกินไปบอกเลยว่า เราเราจะใช้ชีวิตไม่มีความสุขเลย คือแม่สมศรีกล้าพูดเลยว่าผ่านมาหลายๆเรื่องราวหลายๆบทเรียน เรามองย้อนมองย้อนย้อนกลับไป เราเสียดายเวลาว่าเอ้ยเราไม่น่ารู้จักคนนี้เลย เราไม่น่าไปคบคนนี้เลย เราไม่น่าไปให้ใจเขาเลย คือเราเสียความรู้สึกตรงนั้น แต่เราก็ดีใจที่เราผ่านผ่านพ้นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ โดยที่เรายังมีครอบครัว คนที่มาอยู่ต่างแดนบอกเลยว่าต้องหนักแน่น พ่อใหญ่ค่อยยิ่งเข้ามาอยู่ใกล้ค่อยแล้วค่อยก็จะลืมว่าค่อยพูดอะไรนู่นนี่นั่น นั่นแหละเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแม่สมศรีนะคะ คือแม่สมศรีก็บางทีอ่าเราก็มีหลากหลายเรื่องราว บางเรื่องเราก็ใช่ว่าเราจะพูดได้หมด บางเรื่องเราก็พูดได้ไม่หมดอ่าบางโมเมนต์เราก็พูดได้ในส่วนที่เราพูดได้เนาะเพื่อนๆค่ะ พูดไปก็เกาหัวไปชีวิตแม่สมศรีชีวิตในต่างแดน ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดถึงปีไหนบ้าง แต่ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดใครจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีจริง ๆ เลยนี่ ลูกก็เดินเข้าเดินออกนู่นนี่นั่น แม่ก็งงงๆรู้ว่าแม่ทำคลิปอยู่ ลูกก็เดินเข้าเดินออก Hey, come out the bag. I put the bag in the in the wash. You want the egg for the ข้าวเหนียว Okay. You want egg with the ข้าวเหนียว please?
Yes, please.
ทอดไข่เจียวไปด้วย อ่า มีข้าวเหนียว มีสปาเกตตี้เรียบร้อย แต่เขากินสปาเกตตี้แต่เหมือนว่ากินไม่อร่อย ก็เลยทอดไข่แซมไปด้วยนี่ค่ะเพื่อนๆอ่า ทั้งเปิดพัดลมดูดอากาศ ทั้งซักเสื้อผ้า ปั่นผ้า โอ้ยชีวิตให้เพื่อนๆเห็นกันสดๆกันแบบนี้เลย บางทีเราก็งงเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมอะไรอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเรา